สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน ปี 2565 เป็นการพยากรณ์แบบรายปักษ์นะคะ เรามาเจาะลึกดวงชะตากันค่ะ ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ 1-15 เมษายน ปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และในวันที่ 1 เมษายนพอดิบพอดีเลยนะคะ ซึ่งเป็นวันที่หลายๆคนชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ ถัดจากนั้นมาวันที่ 7 เมษายน ดาวพระอังคารก็โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะเช่นเดียวกันมาเจอกันกับดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่ง2ดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะ มาเจอกันที่เรือนกัมมะย่อมมีข่าวดีในเรื่องของการงาน เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอนค่ะ และไม่พอเท่านั้นในวันที่ 8 เมษายน ดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะต้องบอกว่าจังหวะในช่วงครึ่งเดือนแรกดวงดาวทำการโคจรโยกย้ายหลายดวงนะคะ ที่ยังไม่พูดถึงอีกก็มีอีกหลายดวงดาว ซึ่งสมัยจะมองโดยภาพรวมกันให้เลยนะคะ เราไปเจาะกันที่เรื่องการงานก่อนเลยค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามีดาวคู่มิตรใหญ่ โคจรมาอยู่ในเรือนการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีสิ่งที่ต้องจัดการเกี่ยวกับการงานค่อนข้างมากนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวพฤษภค่อนข้างยุ่งเลยทีเดียวคำว่ายุ่งเนี่ยเรื่องงานก็ยุ่ง เรื่องส่วนตัวก็ยุ่ง ธุระปะปังก็ยุ่งนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการนะ แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็จะสามารถจัดการบริหารเวลาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวลงล็อกได้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สะสางงาน ปิดยอดปิดบัญชี หรือบางคนอาจจะมีการจัดตกแต่งสถานที่ภายในสำนักงานของคุณภายในออฟฟิศของคุณนะคะ รวมถึงจิตใจและความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีพฤษภจะผูกพันกับงานมากยิ่งขึ้น คุณจะให้ความสำคัญกับการงานมากขึ้นนั่นเองค่ะ มีการจัดระบบงานใหม่ มีการปรับระบบการทำงาน อะไรที่มันเป็นระบบเก่าหรือระบบใดที่มันไม่ work ใช้งานไม่ได้ผล คุณก็จะมีการโละระบบเก่าทิ้งเอาแนวความคิดใหม่ๆเข้ามานะคะ จะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ และมีบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้เข้าไปบุกเบิก อาจจะเป็นบางอย่างที่คุณไม่ถนัดเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้ หรืออาจจะมีการวางแผนเพื่อที่จะริเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ มีคนมายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณ มีคนมาก้าวก่ายงานคุณ มีคนมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณทำให้คุณเกิดความรำคาญจุกจิกใจหงุดหงิดใจขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณรู้จักปล่อยวางนะ ถ้าคุณไม่ไปต่อปากต่อคำกับเขามากมายอะไรเขาก็จะเลิกยุ่งกับคุณไปเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มส่งผลดีมากกว่าการโชว์เดี่ยวนะสำหรับชาวพฤษภการร่วมหุ้นการร่วมลงทุนจะมีมุมที่ดีเข้ามาค่ะ ระมัดระวังการปะทะกับเพศตรงข้ามไว้สักหน่อยสำหรับชาวพฤษภนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม ถ้าได้ร่วมกันกับเพศตรงข้าม เคลียร์งานให้ดีแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน เคลียร์ผลประโยชน์กันให้ชัดเจน จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ทางไกลก็จะมีมุมที่ดีมีข่าวดีจากทางไกลเข้ามาค่ะ มีคนมาขอความช่วยเหลือคุณด้วยนะในช่วงนี้ ชาวพฤษภค่อนข้างเนื้อหอมกันเลยทีเดียวค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาปรึกษาคุณแบบลับๆ หรือตัวคุณอาจจะได้ไปปรึกษาใครแบบลับๆ ก็เป็นไปได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การค้ำจุนดีค่ะ ให้การสนับสนุนดี โดยเฉพาะใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากเพื่อนรอบข้างและหัวหน้างานเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะได้เข้าใกล้กับคนที่มีประสบการณ์ คนที่เขาเป็นกูรูมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วคุณไปขอคำแนะนำจากเขาไปขอความรู้จากเขานะคะ ก็จะมีมุมที่ดีและราบรื่นขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคู่แข่ง มีเกณฑ์ที่จะเกิดความกดดันเกี่ยวกับกิจการของตัวเองค่อนข้างสูง แต่สามารถที่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณากันที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ใครที่รอคอยเงินนะใครที่ดีลเงินตกลงเจรจาในเรื่องของการเงินการทองไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากการดีลจากการค้าขายต่างๆนานาบางครั้งชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้เงินมาแบบงงๆก็เป็นไปได้นะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อคุณได้รับเงินมาแล้วรายจ่ายค่อนข้างเยอะค่ะ จะมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเกี่ยวกับรายจ่ายนะคะ บางคนจ่ายจุกจิกมีเหตุให้ได้ใช้เงินบ่อยเดี๋ยวก็จ่ายเดี๋ยวก็จ่ายประมาณนี้ค่ะ จ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจ่ายไปกับคนอื่นหาเงินมาได้ไม่ได้ใช้เงินไปกับตัวเองนะใช้ไปกับคนรอบข้างซะส่วนใหญ่ใช้ไปกับคู่ภรรยา คู่สามีใช้ไปกับลูกหลานคุณใช้ไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังการซื้อของบางอย่างมาแล้วไม่ได้ใช้ ซื้อมาแล้วแล้วก็มาเจอกับของที่บ้านว่าอ้าวฉันมีอยู่แล้วเนี่ยซื้อมาเพิ่มทำไมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะที่ซื้อของมาใช้ได้ไม่นานอยู่ดีๆก็พังเสียหายชำรุดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และพ่วงเลย มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วย มีคนมาหลอกขายสินค้าคุณ มีคนมาเอาเปรียบคุณลักษณะนี้นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ระมัดระวังการเกิดข้อพิพาททางการเงินค่ะ อย่าไปรับปากใครเรื่องการเงิน อย่าให้ใครหยิบยืมเรื่องการเงินในช่วงนี้จะดีที่สุดค่ะ แต่ข่าวดีสำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือ แม้ว่ารายจ่ายจะมาก แต่ถ้าเรามองในด้านรายรับ รายรับก็มากเช่นเดียวกัน คุณจะจ่ายมากเท่าไหร่ก็ตาม อย่างไรมันก็จะเหลือเก็บเหลือออมค่ะ มีรายรับเข้ามาเพียงพอต่อรายจ่ายของคุณอย่างแน่นอน และมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้าน รถที่ดิน บางคนได้ซื้อของใหม่เข้าบ้าน บางคนมีการโอนโฉนดจดจำนองที่ต่างๆ นานาจะมีมุมที่ดีและราบรื่นเข้ามานะคะ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังไฟภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันชำรุดเสียหายแล้ว ให้เปลี่ยนอันเก่าเอาอันใหม่เข้ามาซะรวมถึงเตาแก๊สรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ที่คุณไม่ได้ใช้งานนานแล้วเช็คดูให้เรียบร้อย ระมัดระวังเรื่องไฟให้ดีนะคะ เรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักความสัมพันธ์ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้แฮปปี้มากเลยนะ ชาวพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยกัน ดูแลเอาใจใส่กันและกันมากขึ้น ใครที่ยังโสดนะคะ อาจจะเงียบเหงาหน่อยสำหรับคนโสดนะคะ แต่ยังมีมุมที่ดีระหว่างเพื่อนค่ะ เพื่อนจะเข้ามาแนะนำคนนู้นคนนี้ให้ แต่อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจเท่านั้นเองนะคะ รออีกสักนิดหนึ่งค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ